สิ่งที่เขาไม่ยอมหยุดสิ่งที่เขายังดื้อแพ่งอยู่เนี่ยมันกระทบกับลูกเขาจริงๆตัวแม่ไปคุยกับโรงเรียน
แล้วก็ขอลาหยุดสองสามวันนี้ครับจากกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยเพราะว่ามันดังมากอะผู้ปกครองหลายคนเขาก็กังวลว่าการที่บางครั้งหรือบ่อยครั้งเนี่ยใส่ชุดเครื่องแบบของโรงเรียนออกไปเนี่ยแล้วมันจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์โรงเรียนแล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อลูกเขาด้วยไง เด็กที่ได้สัมผัสกับเขาเนี่ยก็ที่มาเล่าให้ผมฟังก็บอกว่าเขาก็มีความเป็นเด็กอะยกเว้นมีปัญหาต้องตอบโต้กับผู้ใหญ่ กรณีพี่หนุ่มก็ดีกรณีพวกผมก็ดีผู้ที่ให้ข้อมูลก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาไม่นึกว่าจะมีลักษณะ aggressive แบบนี้ครับ
น้องไนซ์ลาออกจากโรงเรียนจริงไหมแม่
ยังไม่ลาออกเลยจ้า ไอ้คนปั่นอะมันไปปั่นซะโอเวอร์ไงคะมั่วตัวไปหมดเลย พี่ไม่เข้าใจว่าปั่นเพื่ออะไร ไม่น่ารักเลย พี่ว่ามันเกินไป
ตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะกับกรณีข่าวลือสะพัดนะคะน้องไนซ์เด็กชายเชื่อมจิตวัยแปดขวบค่ะลาออกจากโรงเรียนจากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวสามได้ออกมาโพสต์ข้อความค่ะระบุว่าเชื่อมจิตลาออกจากโรงเรียนแล้ว confirm ทำให้สังคมนะคะเกิดการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะ ขณะที่รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะแล้วก็มีคุณหมวยดรอิสราค่ะเป็นพิธีกรนะคะก็ได้นำเสนอข่าวนี้โดยบอกว่าผู้สื่อข่าวนะคะได้พยายามเช็คจากแหล่งข่าวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพื้นที่ครอบครัวของเด็กแปดขวบนะคะที่พักอาศัยอยู่ค่ะบอกว่าทางพ่อแม่เด็กนะคะได้มาปรึกษาจริงว่าจะพาลูกค่ะไปลาออกจากโรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่นะคะเนื่องจากไม่มีเพื่อนคุยด้วยและไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนนะคะซึ่งหลังจากที่มาปรึกษาขณะนี้ค่ะยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเด็กแปดขวบได้ลาออกจากโรงเรียนตามข่าวดังกล่าวแล้วหรือไม่ขณะที่คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะก็ได้โพสต์ข้อความนะคะว่ามีสายรายงานว่าเมื่อวานน้องใส่ชุดไพรเวทไปลาเพื่อนที่โรงเรียนแล้วล่าสุดแม่ออกมาแก้ข่าวว่าไม่ได้ลาออก fake news หรือแม่เปลี่ยนใจกันแน่คะด้านของเพจนิรมิตเทวาจุติค่ะก็ได้ไลฟ์สดนะคะรายการนิรมิตเที่ยงวันทันกระแสในช่วงเวลาเที่ยงที่ผ่านมาโดยในช่วงท้ายได้มีการสรุปสถานการณ์ข่าวนะคะเพื่อให้สมาชิกได้รับทราบซึ่งสมาชิกรายหนึ่งนะคะได้สอบถามแม่น้องถึงข่าวการเรียนของน้องค่ะที่ออกมาเป็นยังไงบ้างอัปเดตให้ฟังหน่อยนะคะแม่ของน้องวัยแปดขวบก็ตอบนะคะว่ายังพูดคุยกับทางโรงเรียนปกติค่ะแต่การทำให้ทุกคนเข้าใจว่าแม่ไปคุกคามครูจนครูเนี่ยจะลาออกคำพูดแค่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่นะคะต้องมาหาข้อสรุปให้ได้ว่าใครเป็นคนที่นำข้อมูลนี้ไปให้หน่วยงานรัฐหรือไปให้ใครพร้อมกับยืนยันนะคะว่าสิ่งที่มีการนำไปเขียนนะคะว่าน้องเนี่ยเรียนไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ข้อมูลความจริงนะคะและยืนยันว่าตอนนี้น้องก็ไม่ได้ลาออกจากโรงเรียนนะคะพร้อมกับระบุด้วยว่าผู้ที่เขียนเนี่ยย่อมรู้ดีนะคะถึงการเขียนในลักษณะที่มีเจตนาอย่างไรเขียนจากจิตใจที่ใสสะอาดหรือว่าจิตดำ
คือจริงๆในเรื่องของการเรียนน้องเนี่ยก็คือตอนนี้อะก็คือพูดง่ายๆว่า อ่าเราอยู่ในสสภาวะหรือสถานะที่มีการพูดคุยกับทางโรงเรียนกันอยู่นะคะในตอนนี้ว่า มันมีเหตุการณ์ในเรื่องของการที่อ่าแชทหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันเป็นการพูดคุยกันแบบธรรมดาแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ย มันหลุดออกไปซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางโรงเรียนก็ก็ได้แจ้งกับเราแล้วว่าเขามีการส่ง ไปให้ใครที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่พูดง่ายๆว่า ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานรัฐอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทางด้วยความที่น้องไปโรงเรียนเราก็ไม่เคยจะเล่าอะไรให้ให้ให้โรงเรียนฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเพราะด้วยความที่เรารู้สึกว่าโรงเรียนก็คือเป็นที่เรียนสำหรับน้องนะคะเราไม่ควรจะเข้าไปแตะหรือไปยุ่งหรือไปวุ่นวายเพราะว่านอกจากที่น้องเรียนแล้วเนี่ยก็มีเด็กน้อยคนอื่นๆที่เรียนอยู่ด้วยรวมทั้งตลอดครูอาบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยที่ท่านอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีว่าเราจะไม่พยายามไปแตะเรื่องที่โรงเรียนเลยเพราะเรารู้พฤติกรรมของฝ่ายตรงกันข้าม ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีการไปพูดหรือหรือไปแตะเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือมีใครสักคนหนึ่งเหมือนที่เด็กเด็กๆที่วันนี้มีการติดต่อเข้ามาว่าอยากจะมารวมพลังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องเซฟเขาเพราะกลุ่มคนเหล่านี้เขา จิตใจเขาไม่ใช่จิตใจคนธรรมดาค่ะนี่นั่นสังเกตดูสิข้อมูลที่เขาเอามามันไม่ใช่เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงอย่างเช่นตอนน้องอยู่ปหนึ่งน้องเรียนไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลกแล้วค่ะมันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นความจริงอะเวลาเรียนน้องไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ใช่ความจริงถามว่าตอนนี้ น้องมีการลาออกจากโรงเรียนหรือยังก็ไม่ได้ลาออกจากโรงเรียนค่ะก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะคะตัวคุณเองคุณย่อมรู้ดีว่าลักษณะการเขียนของคุณเนี่ยจิตคุณคุณรู้อยู่แล้วว่าการเขียนของคุณเนี่ยคุณเขียนในลักษณะยังไง นะคะ มันเขียนเป็นลักษณะของจิตที่ใสสะอาดจริงๆหรือว่าจิตมืดจิตดำ
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะ TikTok ช่องคุณปุ้ยรสรินค่ะก็ได้เผยคลิปนะคะช่วงหนึ่งที่ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับคุณอี้แทนคุณโดยในคลิปดังกล่าวนะคุณอี้แทนคุณกล่าวยืนยันว่าน้องไนซ์ค่ะยังไม่ได้ลาออกจากโรงเรียนนะคะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเพื่อนๆไม่ได้ทำตัวพิเศษเหนือกว่าคนอื่นนะคะแต่เรื่องราวของน้องไนซ์ยังเป็นข่าวดังมากนะคะผู้ปกครองหลายคนก็กังวลว่าการที่ใส่ชุดเครื่องแบบของโรงเรียนออกไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของโรงเรียนนะคะและจะมีผลกระทบนะคะต่อลูกของพวกเขาด้วย
แต่วันนี้มีการไปคุยใช่ไหมคะหมายถึงตัวแม่ไปคุยกับโรงเรียน
แล้วก็ขอลาหยุดสองสามวันนี้ครับเพื่อให้ให้น้องได้พักผ่อนแล้วก็ไม่ต้องเครียด แล้วก็ทางทางมีมีตัวแทนของทางโรงเรียนหลายคนนะครับผู้ปกครอง หลายคนเนี่ยก็โทรมาเล่าให้ผมฟังว่าจริงๆเวลาน้องอยู่ที่โรงเรียนน้องก็คือเด็กปกติคนหนึ่งคือแบบเด็กปกติเลยเด็กปสามคนหนึ่งอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรมีไม่ได้แบบว่าทำตัวพิเศษหรืออะไรแต่ว่าก็ไอเรื่องข่าวที่ออกไปเนี่ยจากกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยมันทำให้เด็กที่เขาพอจะโตหน่อยเนี่ยเขาก็จะสนใจข้อมูลเพราะว่ามันดังมากอ่ะ แล้วก็ผู้ปกครองหลายคนเขาก็กังวลว่าการที่บางครั้งหรือบ่อยครั้งเนี่ยใส่ชุดเครื่องแบบของโรงเรียนออกไปเนี่ยแล้วมันจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์โรงเรียนแล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อลูกเขาด้วยไงฮะที่ที่ไปเรียนอยู่ด้วยกันซึ่งซึ่งผมก็ได้บอกว่ามันก็ ก็ต้องต้องพยายามแยกแยะเพราะว่ามันจะไปเหมารวมว่าดีไม่ดีจากเครื่องแบบอย่างเดียวก็ไม่พอ
นี่คือสิ่งที่เป็นผลกระทบและมันเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่
เริ่มเห็นใช่
สิ่งที่เขาไม่ยอมหยุดสิ่งที่เขายังดื้อแพ่งอยู่เนี่ยมันกระทบกับลูกเขาจริงๆคือคือถ้าฟังจากพี่อี้เนี่ยคือผู้ปกครองของเพื่อนๆของน้องเนี่ย ก็มองว่าเด็กเขาเป็นเด็กปกติใช่ไหมคะ
จากนั้นก็ได้เผยต่ออีกนะคะว่าที่โรงเรียนของน้องไนซ์ค่ะไม่ได้มีพฤติกรรมที่ไปข่มอะไรเพื่อนนะคะยกเว้นกรณีเวลาที่มีปัญหาที่ตอบโต้กับผู้ใหญ่อย่างเช่นกับคุณหนุ่มกรรชัยนะคะผู้ปกครองค่ะที่ให้ข้อมูลมาค่อนข้างตกใจนะคะไม่คิดว่าจะมีลักษณะก้าวร้าวแบบนี้
เด็กที่ได้สัมผัสกับเขาเนี่ยก็ที่มาเล่าให้ผมฟังก็บอกว่าเขาก็มีความเป็นเด็กอ่ะก็มีเด็กปกติวิ่งเล่นอะไรต่างๆไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าไปข่มไปอะไรแต่ว่ายกเว้นกรณีที่ว่าเวลาที่มีปัญหาต้องตอบโต้กับผู้ใหญ่ครับทั้งเรื่องกรณีพี่หนุ่มก็ดีกรณีพวกผมก็ดีนะครับเขาก็จะพูดด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยผู้ที่ให้ข้อมูลก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาไม่นึกว่าจะมีลักษณะ aggressive แบบนี้ครับ
แล้วอยู่โรงเรียนน้องมีลักษณะ aggressive ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับจากที่ผู้ให้ข้อมูลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับแล้วก็ได้ได้รู้จักเด็กเนี่ยเขาเขาเขาบอกว่าน้องก็เรียนที่นี่มานานอยู่พอสมควรแล้วก็ มีเพื่อนสนิทอยู่สักสองสามคนประมาณนี้ครับ
ขณะที่เพจข่าวดังอย่างอีจันค่ะก็ได้มีการโทรไปสอบถามความจริงจากแม่นกนะคะแม่ของเด็กแปดขวบถามว่าน้องไนซ์ค่ะลาออกจากโรงเรียนจริงไหมแม่ด้านแม่นกนะคะก็ตอบเลยค่ะว่ายังไม่ได้ลาออกเลยจ้าพี่ถึงบอกไงว่าไม่รู้อะไรกันนักหนายังไม่ได้ลาออกไม่ได้อะไรเลยเพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงของการที่พูดคุยกับทางโรงเรียนเรื่องแชทที่มันหลุดออกไปซึ่งทางโรงเรียนเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาได้ส่งให้ทางหน่วยงานภาครัฐทีนี้มันหลุดออกไปยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลน้องกำลังคุยกับทางโรงเรียนอยู่เรื่องในแชทที่มันหลุดออกไปว่าได้ข้อสรุปยังไงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกระบวนการที่จะลาออกใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเหมือนกับว่ามันคุกคามไปถึงโรงเรียนพี่ไม่ได้มองว่าโรงเรียนมีปัญหาแต่ว่าการคุกคามไปถึงโรงเรียนตรงนี้เดี๋ยววันที่สองเนี่ยเราต้องเรียนปรึกษาผู้พิพากษาเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันวุ่นวายไปหมดเลยตอนนี้จากนั้นก็ได้ชี้แจงอีกครั้งนะคะเรื่องของการส่งข้อความไปหาคุณครูยืนยันอะไรเนี่ยไม่มีนะคะแค่ถามในฐานะผู้ปกครองบอกว่ามันเป็นแชทของผู้ปกครองที่คุยกันกับคุณครูปกติเช่นวันนี้มีการบ้านไหมคุณครูก็จะแจ้งการบ้านมาหรือว่าน้องเป็นยังไงบ้างการเรียนวันนี้ซึ่งปกติครูเขาก็จะเล่าให้เราฟังทุกเหตุการณ์อยู่แล้วไงว่าวันนี้น้องไปทำกิจกรรมอะไรแล้ววันนี้รู้สึกจะคุยอะไรกับคุณครูเรื่องการทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ก็เลยนึกออกว่าจะถามคุณครูเรื่องที่คุณครูเนี่ยไปให้การที่ศาลซึ่งมีสองเหตุการณ์เป็นการถามธรรมดาว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเพราะว่าไม่เห็นคุณครูเล่าให้ฟังแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยแล้วตอนหลังเนี่ยมารู้ว่ามันยิ่งไม่มีอะไรเลยเป็นแค่เหตุการณ์ที่ว่าฝนมันตกแล้วมันก็มีแอ่งน้ำแล้วคุณครูกลัวว่ารองเท้าเนี่ยจะเปียกก็เลยเอาไม้ไปพาดแล้วให้เด็กเดินบนไม้พาดทีละคนเดินต่อๆกันมาทีนี้น้องไม่ไปเดินบนไม้แต่ว่าเดินตรงที่เป็นแอ่งน้ำครูก็เลยเดินมาถามว่าทำไมน้องไม่เดินบนไม้น้องบอกว่าน้องประเมินสถานการณ์แล้วไปเดินบนไม้แล้วมันเดินต่อๆกันเอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่ได้เดินทีละคนเขามองว่าไม้มันอาจจะโคลงเคลงมีโอกาสที่จะตกได้น้องก็เลยบอกว่าเดินบนพื้นก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เปียกรองเท้ามากมายอะไรก็แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรเป็นแค่การสอบถามข้อมูลของน้องธรรมดา แต่ในแชทหลุดนะคะมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสไงคะมันเป็นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลที่เราคุยกับคุณครูมันไม่ควรจะหลุดออกไปทีนี้ก็เลยมีการถามเข้าไปเพราะว่าเริ่มมองถึงความไม่ปลอดภัยของน้องเพราะมันหลุดไปที่คู่กรณีของเราไงซึ่งคู่กรณีเราเป็นสื่อก็เลยมีการสอบถามเข้าไปตอนแรกในโรงเรียนเขาก็ยังงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลุดไปได้ยังไงก็ให้เวลาเขาในการสอบถามกันจนสุดท้ายก็พอรู้ว่ามันมีการส่งรายงานให้กับหน่วยงานราชการไงทีนี้ก็ต้องไปดูว่าไอ้ส่วนหน่วยงานราชการพูดง่ายๆเลยก็คือพมนั่นแหละแล้วทางโรงเรียนเขาก็ไม่ได้รู้ว่าพี่เป็นโจทก์ร่วมกับพมในการฟ้องร้องกันอยู่พี่ก็เป็นโจทก์ฟ้องเขาเหมือนกันไงทีนี้เดี๋ยวก็ต้องมีการซักถามกันว่าแชทมันหลุดไปได้ยังไงในแง่ของกฎหมายมันผิดอยู่แล้วแหละเต็มประตูและยืนยันอีกครั้งว่ายังไม่ได้มีการลาออกและยังไม่ได้มีการคิดพร้อมกับตัดพ้อนะคะว่าไอ้คนปั่นเนี่ยไปปั่นซะโอเวอร์มั่วซั่วไปหมดนะคะไม่เข้าใจปั่นเพื่ออะไรโดยเฉพาะการไปพูดเรื่องโรงเรียนของน้องสถานที่เรียนของน้องในความเป็นน้องมันไม่โอเคแล้วก็ไม่น่ารักเลยไม่ควรไปแตะเพราะว่าเป็นสถานที่เด็กเรียนเด็กเล็กเรียนด้วยนะทีนี้พอไปเปิดเรื่องโรงเรียนเขามากจนเกินไปพี่ก็กลัวว่ามันจะไปวุ่นวายไปคุกคามเด็กคนอื่นๆเขาเกินไปค่ะถ้าถามพี่พี่ว่ามันเกินไป ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งนะคะจากทางของคุณอี้แทนคุณแล้วก็แม่นกค่ะแม่ของเด็กนะคะอย่างไรก็ตามนะท่านผู้ชมเรื่องนี้นะคะถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยส่วนผลกระทบนะคะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะลุกลามบานปลายไปถึงขั้นไหนแล้วคุณผู้ชมล่ะคะมองเรื่องนี้กันยังไงยังไงก็อย่าลืมร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ